ร้านนี้อยู่เกาะกลางสะพานเลยครับ ชื่อร้านกินทะเล โอ้โห คนเข้าคิวกัน เมนูน่ากินมากครับ ปลากระพงทอดถูกมากครับ ตัวละ100 120เอง แวนกินไหม คนมาเที่ยวซื้ออาหารทะเลสามารถนั่งกินที่บริเวณกลางสะพานได้ครับผม เหมือนงานบวชเลย นนท์มาแล้วครับ วันนี้ผ่านมาทางชลบุรีครับผม เลยพามาเที่ยวชมที่ตลาดประมงท่าเรือพีครับ เห็นนั่นเลย คึกคืนมากเลย ช่วงเวลาประมาณ6 โมงเย็นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอ้ไม่รู้ว่าคนกรุงเทพหรือคนชลบุรีมาเที่ยวกันรถติดยาวเหยียดเลย บรรยากาศยามเย็นครับผมที่มาเที่ยวจุดนัดพบนัดแวะ คนรักอาหารทะเล ซอยท่าเรือพีศรีนิคมครับ เดี๋ยวไปรับชมด้านในกันว่ามีอะไรขายบ้าง โอ้แต่ดูแล้วคึกคืนคนเยอะเลยครับผม ไปรับชมด้านในที่ตลาดประมงท่าเรือพลีศรีนิคมกันครับผม โอ้ น่ากินอย่างนั้นเลยครับ อาหารส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นอาหารทะเลครับผม นี่เลยของดังเมืองชลบุรี ข้าวหลามเลย โอ้โห ปลากระพงทอดถูกมากครับ ตัวละ100 120เอง แวนกินไหม นี่เลย กุ้งทอดกั้งทอดครับ กล่องละ50 บาท แวนกินไหม โอ้ย ขนมครกใบเตย โอ้ นี่เลย อาหารสดครับ หมึกไข่ ทอดมัน คนมาเที่ยวซื้ออาหารทะเลสามารถนั่งกินที่บริเวณกลางสะพานได้ครับผม เหมือนงานบวชเลย คนเยอะมากครับ นี่เลยครับโอ้ยหอยนางรมชุดละ30ถูกเลยครับ ปลาทอด โอ้โห อันนี้ปูครับผม ปูแกะกล้ามแล้ว ครับ นี่เลยครับ ปลากระพงทอดชุบแป้ง น่ากินมากเลย มีคนแถวนี้บอกเสร็จกูแน่
อุ้ยมาแล้ว
หมุนมา โอ้โห ปลาหมึกกล่อง3 รส ปลาผ้า โอ้นี่เลยครับ จานละ300โอ้โหหอมมากเลย อันนี้โลนึงป่ะครับพี่หรือว่าไม่ถึง อ๋อหย่อนหน่อยนึงอ๋อ แบบต้มก็มีนึ่ง200ครับ ย่าง300เกือบ1 โลตัวใหญ่ๆเลยอันนี้กุ้งก้ามกรามเหรอพี่โอ้ ครับกุ้งแม่น้ำครับผม ไปต่อกันครับ อันนี้อะไรวะหอยเชลล์ แว่นหอยแมงภู่ อ๋อเดี๋ยวขากลับอย่าลืมเนาะ จะได้ไม่ต้องถือ อาหารทะเลครับผม โอ้ใครชอบซีฟู้ดต้องมาเลย ฝั่งนู้น โอ้โห ซีฟู้ดล้วนๆ โอ้ยำ ร้านนี้อยู่เกาะกลางสะพานเลยครับชื่อร้านกินทะเล โหคนเข้าคิวกันเมนูน่ากินมากครับ หอยหวาน20กุ้งแช่น้ำปลา โอ้ กุ้งซอสมะขามครับผม นี่ซีฟู้ดผัดชา กุ้งแชบ๊วยครับผม
เอากุ้งแม่น้ำมี2ไซส์ครับมี 180กับ230
โห น่ากินเลยครับ นี่เลย ปลากระพงทอดน้ำปลาครับผม โอ้โหพี่เขาทอดกันกระทะเห็นเห็นนี่เลย อือหือ ไอร้อนออกมาเลยครับแต่หอมมากเลย นั่นเลยพี่เขาเอาขึ้นมาโชว์ให้ดูโอ้โหปลากระพงตัวใหญ่มากเลย นี่เลยครับเอามาวางแล้วตัวละ220เอง
แม่สองยี่ขึ้นใหม่ๆแล้วก็สองยี่
ครับผม ร้านข้าวผัดปูครับผมใครชอบข้าวผัดปู50 บาทเท่านั้นเอง นี่เลยสั่งซื้อแล้วก็มารับประทานได้ครับผมมีโต๊ะนั่งอยู่กลางสะพานนี่เลยครับตามแนวทางเดิน โอ้นี่ครับแจงฮ้อน ของดังชลบุรีเลย นี่ปูนึ่ง โดนัทกุ้งครับผม น่ากินเลย ปลาแซลมอนทอด ปลากระพงทอด อ๋อนี่เนื้อปลาแซลมอนครับผม โอ้นี่เลย คอเหล้าต้องนี่เลยครับ อะไรวะ กั้งทอดกระเทียม กล่องละ50 บาท ไปต่อกันครับผม กุ้งเผา โอ้ยาวสักประมาณครึ่งกิโล500 เมตรครับผม ใครชอบซีฟู้ดมาเลยที่นี่เลย โอ้โหปลาหมึกย่าง สุดแล้วครับ ทอดมันสดก็มีครับ ครึ่งโล60 บาท หรือใครไม่อยากทอด ก็พี่เขาทอดให้กินได้เลย มีเวทีดนตรีทางด้านหน้าด้วยครับผม เห็นนั่นเลย ตลาดประมงท่าเรือพีครับผม นี่เลยจุดเช็คอิน มาถ่ายรูปได้ที่นี่เลยครับว่ามาแล้ว นนมาแล้วครับ วันนี้พามาที่ตลาดประมงท่าเรือพีครับผมชลบุรีครับผม
สำหรับนักร้องที่มากันแล้วมาลงคิวเพลงกันด้วยนะครับ
ใครชอบซีฟู้ดต้องมาเลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเมนูอะไรหลากหลายบ้างครับทางนู้นเลย
นักท่องเที่ยวนะครับสามารถที่จะ มาร่วมสนุกกันได้นะครับร้องเพลงกับทางตลาดประมงของเรากันได้ ร้องฟรีนะครับไม่เสียสตุ้งสตังค์ ร้องได้
แล้ว
ร้องดังๆ
ก็ตัด พยายามให้เห็นเรามาทางน้อยที่สุด
มัว
เดี๋ยวถ่ายไป จะถึงท่ากับป้ายตลาด ป้ายตลาด
มันไม่โฟกัส
อ๋อคุณแจกทั้งหมดแล้วเนี่ย
ที่จอดรถ พูดอะไรไหม
สามารถจอดรถได้2ริมข้างทาง เลาะเลียบชายฝั่งทะเลครับผม ตลาดประมง นะ
คิวยาวมาก
It's adventure time. So hit that subscribe and join the fun. With PingPong and Non, the journey's just begun.